สวัสดีครับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับวัยรุ่นสร้างตัวที่มีเงินเดือน 15,000 บาท สามารถขี่รถซุปเปอร์คาร์ได้ไหม ได้นะครับ ผมมีรถซุปเปอร์คาร์ให้ท่านขับแน่นอนนะครับ เป็นรถรุ่นไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ รถ Eco Supercar นะครับนะเป็นตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยในบ้านเราที่เป็นรถ Eco ที่เป็นซุปเปอร์คาร์ทำไมถึงบอกว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะครับ โลกเปลี่ยนเมื่อเทคเปิดนะครับเทอร์โบคันนี้เปิดเมื่อไหร่โลกเปลี่ยนเลยเครื่องยนต์ 1,000 ก็จริงนะครับ แต่เขามีม้าถึง 122 ตัวนะครับ แรงๆแบบนี้แต่ประหยัดนะครับ วิ่งได้ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลย แรงประหยัดต้องเขาเลยนะครับ ประหยัดทั้งเงินเติมน้ำมันนะครับ 23 กิโลต่อลิตร ประหยัดทั้งเงินผ่อนอยู่ที่ 7,600 บาท เอาเรามาดูรอบคันกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ก็เนี่ยครับหล่อๆด้วยไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ Daytime เป็น LED สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวขึ้นข้างหูแล้วนะครับล้อแม็กโรงงานนะครับ ขอบ 15 นะครับ ใครไม่ชอบล้อแม็กเอาไปเลยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับคันนี้ยอดผ่อนเดิมราคาเดิมนะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยดูรอบคันสวยๆเลยครับ คันนี้ไมล์100,000พอดีนะครับ ได้เทานะครับสวยๆเลย อันนี้คือเป็นซุปเปอร์คาร์อีโคของแท้นะครับ เครื่องยนต์1,000เทอร์โบนะครับ park sensor ให้เรียบร้อยนะครับ กล้องถอยหลังมีพร้อมมาโรงงานเลย ท้ายสวยๆ เดี๋ยวไปดูภายในกัน เป็นรถปี 2022 นะครับ ภายในก็ จัดเต็มมาแบบหรูหราหมาเห่าเลยนะครับ สมกับที่เป็น Eco Supercar นะครับแบ็คคู่นะครับ Apple CarPlay มีพร้อมนะครับ แอร์เรียบร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ควบคุมที่พวงมาลัย หน้าจอเป็น กล้องหลังขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำคาสปาให้แล้วพร้อมปล่อยเลยนะครับ ท่านใดที่เร่งด่วนในการใช้งานนะครับ ออกรถได้เลย เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ push start แล้วนะครับ ออปชั่นให้ครบๆแบบนี้เลย นี่ครับ สำหรับ Eco Supercar นี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 7,600 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ ยอดผ่อนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะสดจะผ่อนราคานี้เลยครับ 390,000 บาท สดได้ผ่อนได้นะครับ ผ่อนก็ 76,000 บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แถมรับประกันนะครับ เครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับ 2 ปี 20,000 โล อันนี้แถมไปให้นะครับ ติดตัวไปเลยนะครับ ใครสนใจรถคันนี้นะครับ เต็นท์เราอยู่ที่ปทุมลาดหลุมแก้วนะครับ ใกล้ขนส่งนิดเดียวนะครับ มาทดลองขับได้นะครับ ถ้าอยู่ห่างผมไม่เกิน 100 กิโลนะครับ ไม่สะดวกมาแจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมให้คนขับรถให้ไปทดสอบที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ มาง่ายครับ จิ้มที่โปรไฟล์ของผมมีทั้ง map มีทั้งไอ้นี่มาเลยนะครับ มาง่ายๆเองอยู่เส้น 346 นะครับ ของเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เอามาเลย เชิญเลยครับ